ตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีพี่ๆสำนักข่าวทุกสำนักเลยนะครับสวัสดีครับ
พูดถึงงานวันนี้นิดนึงกับงานร่วมเสิร์ฟเอสเชียร์ไทย
ดีใจครับวันนี้ผมได้มาแบบเป็นส่วนหนึ่งคือถ้าในแคมเปญนี้ผมเป็นส่วนหนึ่งในการทำเพลงนี้ออกมาเพื่อส่งแรงเชียร์ให้กับ นักวอลเลย์บอล ทีมชาติไทยนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีที่แบบได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติของประเทศชาตินะครับก็ดีใจมากครับ
ตอนที่เอสติดต่อไปกับการร่วมงานครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ รู้สึกว่า ดีนะครับดีมากดีมากแล้วก็รู้สึกว่าเรียกว่ามีแต่สิ่งที่จะแบบสิ่งที่ดีเกิดขึ้นนะครับผมรู้สึกได้ถึงพลังงานที่ดีของ แม้กระทั่งพี่ๆทีมงานทุกคนแม้กระทั่ง คนมาร่วมงานทุกคนเลยครับ
และเป็นไงพีได้โอกาสไปถ่าย MV ด้วยเป็นไงบ้างบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ
บรรยากาศดีมากเลยครับเพราะว่าผมได้เจอฮีโร่ของคนไทยก็คือเป็น นักวอลเลย์บอลตัวจริงนะครับพี่เขาก็น่ารักกับผมมากๆแล้วก็ผมก็เขินมากเลยครับ ทำตัวไม่ถูกเลยแต่ว่าก็ผ่านไปได้ด้วยดีเพราะว่า มันอยู่เขาเรียกว่าด้วยพลังมวลเพลงมวลแบบพลังงานที่จะส่งต่อให้กับ พี่น้องคนไทยมันทำให้แบบผมมี passion ในการทำงานนี้มากครับ
อยากให้พี่ฝากเชิญชวนแล้วก็แบบมาในเรื่องของการเชียร์นักกีฬาไทยในการแข่งขัน
ครับ
วอลเลย์บอลครั้งนี้ด้วยนะ
ก็เชิญชวนนะครับเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะครับพี่น้องชาวไทยทุกคนแม้กระทั่ง ใครก็ตามที่เป็นแฟนวอลเลย์บอลนะครับก็ไปเชียร์นักกีฬาของพวกเรากันเยอะๆนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ ไปฟังเพลงแล้วก็ร้องเพลงเชียร์แฟนบอลของเรา ร้องเพลงเชียร์ นักวอลเลย์บอลพวกเราด้วยนะครับ
ช่วงนี้เป็นไงนะคะงานค่อนข้างจะเยอะทีเดียว
โอ้ช่วงนี้พี่เอาจริงแน่นมากเลยแน่นมากครับ แต่เป็นแน่นในเชิงที่ว่าดีมากๆเลยนะครับ ผมได้ทำสิ่งใหม่ๆที่ไม่ได้ทำ ผมได้ไปถ่ายหนังถ่ายซีรีส์ ได้ทำอัลบั้มได้ ถ่ายโฆษณา อะไรแบบนี้ครับก็ดีใจครับดีใจ
แล้วมีที่แบบเปิดเผยได้อย่างล่าสุดก็คือเป็น guest ให้พี่เบิร์ดด้วยใช่ไหมคะ
มีคอนเสิร์ตเป็น guest ให้กับพี่เบิร์ดด้วยครับก็ดีใจครับเพราะว่า แกคือนี่อีกคนนึงนะบุคคลหนึ่งที่เป็น ศิลปินฮีโร่ของแบบ น้องๆของแบบของพวกผมอะไรนี้เป็นแบบเราเติบโตมากับเพลงพี่เบิร์ดได้เป็นส่วนหนึ่งในคอนเสิร์ตของพี่เบิร์ดก็ เป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวผมและครอบครัวผมด้วยครับ
เราสามารถเล่าการทำงานร่วมกับพี่เบิร์ดได้ไหมคะเพราะว่ามันน่าจะได้เจอกันแล้วใช่ไหม
ผมเจอกับพี่เบิร์ดน่าจะช่วงนี้ได้เจอบ่อยเลยครับแล้วแกน่ารักมากๆแล้วก็เป็นกันเองกับผมมากๆทำแรกๆเราก็แบบเกรงนะว่าเราเห็นแต่ในทีวีนะครับเราไม่เคยเจอตัวจริงพี่เบิร์ดว่าเป็นแบบทำงาน ผมก็แบบทำไงดีว่าแบบร่วมงานพี่เบิร์ดแต่พอเจอตัวจริงพี่เบิร์ดก็แบบ ทำให้เรา relax แล้วก็ทำให้เราสนุกไปกับ ตัวตนของที่พี่เบิร์ดเป็นน่ารักแล้วก็ nice กับผมมากแล้วแบบ enjoy สนุกครับสนุกมาก
เราสามารถ
ดี
spoil ได้ไหมคะว่าของโจอี้จะอยู่ใน part ไหนอะไรยังไง
ผมอยู่ใน part น่าจะเป็นการแสดงเพลง ไทยเดิมใน พูดว่า ยังไม่รู้เลยครับผมยังไม่รู้สวัสดีครับสวัสดี
เอาเป็นว่าให้ทุกคนติดตาม
ก็ต้องรอให้ทุกคนติดตามนะแต่ก็ไม่แน่จะมีอะไรที่มันเป็นเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะครับ แต่ผมเผาไปก่อนนะครับเพราะผมก็อาจจะยังไม่รู้ครับ
นอกจากเป็นเกมมีงานคอนเสิร์ตแล้วเดี๋ยวจะมีอัลบั้มด้วยใช่ไหมคะทำอัลบั้มอยู่
อัลบั้มใหม่ครับเป็นอัลบั้มใหม่ก็เร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวอัลบั้มล่าสุดนี้ก็เหลืออีก2เพลงก็จะปิดแล้วเดี๋ยวปีหน้าจะได้ดูได้รอติดตามอัลบั้มหน้าครับ
นอกจากอัลบั้มแล้วเราจะมีคอนเสิร์ตของตัวเองอีกครั้งไหม
ก็ไม่แน่ครับถ้าอัลบั้มที่2เสร็จก็อาจจะมี เป็น มินิคอนเสิร์ต ร่วมเชิญผู้คนเข้ามาสัก50 คนแล้วก็
50 คนเลยเหรอ
ทำ
เพลงเหรอ
เขาเรียกว่าทำแกงพะแนง2หม้อแล้วก็กินข้าวด้วยกันอะไรแบบนี้ง่ายๆครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราให้โคอี้ฝากผลงานแบบที่เราจะได้รับชมในปีนี้และปีหน้าด้วยใช่ไหม
ครับ อันดับแรกก็ฝากผลงานนะครับที่ผมได้ร่วมกับทางเอสโคล่านะครับทำเพลงนี้ขึ้นมา To Be the Champion นะครับก็เป็นเพลงเชียร์นักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยนะครับแล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมี คอนเสิร์ตนะครับกับพี่เบิร์ดธงชัยเมฆไตรนะครับแล้วก็จะมีหนังสัปเหร่อ2แล้วก็อาจจะมี อะไรให้ทุกท่านได้ติดตามกันนะครับขอบคุณมากครับ
มีอันไหนต้องตัดไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีหรอกเพราะว่าเราไม่ได้บอกชื่อนะ
จริงเหรอเฉลยแล้วใช่ไหม
เลยแล้ว
โอเค
เพราะว่าเขาโพสต์ไปแล้ว
โอเคงั้นขอบคุณมาก
แต่ซีรีส์ตัดได้ครับผมไม่ได้แสดงผมไม่ได้ผมพูดไปเรื่อย
ซีรีส์ เอาเลย โอเค ได้ค่ะเดี๋ยว
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอไทยเฉยก่อนนะ